ศูนย์หน้าจากหลิวในลีกเอิงฝรั่งเศส โจนาธาน เดวิด อายุ ยี่สิบสาม ปี จากผลงานการลงเล่น ยี่สิบสาม นัด กลับ สิบเอ็ด ประตูและ สอง แอสซิสต์ เป็นกองหน้าเนื้อหอมในทีมยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกหลายๆทีม และมีความคมเป็นเลิศ เล่นได้ทั้งซ้ายและขวา หาจังหวะการจบสกอร์และเสื่อมโคตรจะเก่งมาว่ากันว่ามื้อนี้เราจะใช้โจนาธานเดวิดตัวนี้ไปแบกทีมนี้เขาถ้าหากว่าโจนาธานเดวิดยิงหนึ่งลูกเท่ากับหนึ่งแพ็คเขาจะไปเปิดแพ็คการ์ดม่วงและการ์ดเขียว มาเบิ่งกันว่าจะไหวหรือว่าบ่ไหว ไปลุยกัน The Back โจนาธานเดวิดฝากด้วยนะครับ มาก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คฟรีกันก่อนเนาะแพ็คฟรีก็คือเป็นตัวช่วยของเราเป็นอ่าถ้าเราเปิดได้ตัวใดเราจะเอาไปช่วยโจนาธานเดวิดแบกทีมของเราแพ็คกระดาษเขียวในอาทิตย์นี้ก็จะมีประมาณนี้กันเลยครับทุกคนประมาณนี้เลยนะกันเนาะนำทัพมาโดยดูชานวลาฮวิชที่มีบูสเตอร์และก็ปาโบลิบาล่าลูกาโมดิกคิวิออเควินบาสซี่และลาฟินยา มานูเอล อาคันจี ลาฟาซินวา เควินเคเลเฮอร์ มินามิโนะและก็คนสุดท้ายเป็นคาเมล่า แล้วยังไม่พอนะทุกคนเนาะยังมีแพ็กการ์ดม่วงมาอีก โอ้ เสียเงินไปอีกแล้วพี่โค
Yeah, boy.
แพ็กการ์ดม่วงก็จะมีเควินเดอะบอย เปรดี้ โอซิมเฮน มาคินยอด บราฮิมดิอาร์ต ลุยออเบโต โอตาวิโอ ลุกเดยอง อานาโตวิช ลูนิน และก็แมตสันประมาณนี้เลยทุกคนแพ็ก ยู ซี แอล หรือแพ็กการ์ดม่วงของเฮาเนาะโอเค เดี๋ยวเฮามาเปิดตัวช่วยของเฮาเนาะมีเฉพาะการ์ดเขียวเท่านั้นเด้อการ์ดม่วงพี่โคบ่ได้แจกคือฮอบก่อนๆแต่ก่อนเนาะช่วงนี้น่าจะแบบเอ่ออาจจะแบบขาดทุนขาดไปครับการ์ดฟรีในใจอยากได้วาลาโฮวิดโคตรอยากได้เลยโคตรอยากได้ขอให้ได้วาลาโฮวิดนะโมวาลาโฮวิดอิตาลีเจ็ดครี
ดีใจที่สุด
สุดหล่อวาลาโฮวิดมาแล้วครับผมเฮ้ยสุดยอดสุดยอดเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องมาได้แล้วโอเคทุกคนอันนี้ก็เป็นทีมของเราเนาะตอนนี้เดี๋ยวจะขยับให้โจนาธานเดวิดลงมาเล่นกลางลุกแล้วให้เป็นวาลาโฮวิดขึ้นไปเล่นกองหน้าเนาะโอเคทีมเขากับประมาณนี้เลยเจ้ามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง play style ที่เขาเล่นในคลิปนี้เป็น kick counter เนาะการนั้นจะเป็นพวกการสแตนดง standard ถ้าเขาซุ่มได้ตัวใดเดี๋ยวเขาไปเอามาใส่นี้เอามาใส่ทีมนี้แล้วไปลุยแรงกันต่อจัดไปครับทุกคนโจนาธานเดวิดยิงหนึ่งลูกเท่ากับหนึ่งแพ็คมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้จะยิงได้กี่ลูก มาครับเกมแรกของเราเป็นฝั่งคู่ต่อสู้เนาะฝั่งตรงข้ามนั่นเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนเนาะ นั่นแหละซะ ปาลาโฮวิด เฮ้ย โจนาธาน เดวิดยิงลูกนี้โอ้โห
สุดยอดจริงๆเลยเว้ย
ตามเสาเรียบร้อยเลยมาแล้วประตูแรกของเขานี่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 ไอ้หาเลยใจโจนาธาน เดวิด พาเบอร์สอดลองดูโจนาธาน เดวิด เฮ้ยผู้ปั้นวะ เฮ้ย อิสมาลาซา เฮ้ยมีอย่างนี้ โอ้มึงจะเป็นผักโคตรทางเลยวะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เป็นไง
¡Qué
อิสมาลาซา
Puso ese balón! Consigue salir.
โจนาธาน เดวิดลูกนี้โอ้โหติดเซฟโอ้
La taja de maravilla.
เซฟยังไงวะโอ้จบเกมได้แพ็คเดียว
El partido terminó.
ยิงได้ประตูเดียวโจนาธาน เดวิดแพ็คนี้ ขอได้ผู้รักษาประตู มา อยากได้เป็นพิเศษ เอาเพจฟูมาริด ผู้รักษาประตูของเขาจะได้หรือบอลู ลูนิน มา ราชาสุดขาวขอให้มาริดไปเฮ็ดฟูอังแดลูนิน ลูนินผู้รักษาประตูเฮ้ย โอ้ ไม่อยากได้แบบนี้นะ ตัวที่ไม่อยากได้ที่สุดบราฮิมเดีย จบจัด บราฮิมเดียเขา ใส่ยืนคู่กับ โจนาธานเดวิดแล้วเนาะเป็นกลางลูกยืนคู่กันเลยเนาะ ส่วนบราฮิมเดียอ่าร่างที่เขาได้มันเป็น play style เป็น hole player เด้อทุกคนประมาณนี้มีบูธต้องมาสามตัวเลยนะไปครับเกมที่สองของเขาเขาเป็นป้ายเคลียร์ก่อนนะขอยิงสักสองลูกนะเกมนี้ ไปแล้วไมลาซาให้บราฮิมเดีย
Todos estamos
โจนาธานเดวิดอยู่ใส่ตอนนี้หาอยู่
convertirse en
โจนาธานเดวิด เรียบร้อย หนึ่งลูกเปิดประตูเลยครับอ้าว
Cruzo los dedos.
อย่าบอกนะเรียบร้อยเรียบร้อยกูบาแล้ว โอเคตามกี่นับเด้อถือว่าเขายิงได้หนึ่งประตูมา สลับกันแพ็กการ์ดเขียวรอบนี้ของเขาตัวใดก็ได้ไหมเอามาตัวใดก็ได้มีไนมิโนก็ดีไหม ไปเล่นปีขวาแทนอิสมาลาซา มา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  ตัวใดก็ได้มาโลดตอนนี้ เอาไปเติมเต็มทีม อีกเบิ่งคิด ตู่ตู่กล้ากล้าสุดในแพ็กโอ้มึงมีหน้าอีก มึงอย่ามาห่องอย่ามาห่องหน้ากันอย่ามาห่องอย่ามาห่องอี หน้าการ์ตูนอีก โอเคหลังจากที่คาเมล่าของเรามากับปั่นป่วนระบบของเราจนได้ปรับแผนใหม่เนาะเอาเปลี่ยนมาเล่นเป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม เนาะได้เป็นอ่าบอลวิดคือเก่าเนาะที่เป็นกองหน้าแล้วก็ คาเมล่าเขามาเป็นเล่นเล่นเป็นกลางลุกแล้วบาฮิมแลดเขาขยับไปเล่นปีกซ้ายครับผม
Doy un caluroso saludo a todos los que nos sintonizan en este espléndido día.
เกมที่สามของเขาคลิปนี้ยาว แน่นอนยาวไปยาว ไป โมดิ
Este lugar está hoy a la altura de
ยังนี่เราตะลุ ยิ ไปดิอุ้ยเกือบโอ้ยเปิดมาเกือบถึกก่อน
El disparo no se...
กูงงเสื้อว่าตอน นี้จักบัก
De esos jugadores por los que yo pago una entrada, si es así.
ใดเป็นบักใดตอนนี้กู บ่เห็นบักบักโจนาธาน เดวิดจักอยู่ใส่
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
คาเม ล่าโอ้แม่ง
Un pase más.
เอ้ย
El equipo atacante sigue buscando el disparo a puerta.
ผิวผิดผิดวะ คาเมล่า
David.
โจนาธาน เดวิดยิงลูกนี้โอ้
Marcador diga otra cosa, sí, es verdad, pero si siguen jugando como lo han estado haciendo estos primeros cuarenta y cinco minutos, yo espero de verdad que esto no tarde.
หายละ ตรงไหน เดวิดอุ้ยอัมโซเดวิดเอาโซเดวิดแบง
เหมือนมึงเหวออะ
Ni al portero.
เย้เย้
Reanudamos el encuentro con uno cero.
ประธานเป๊
Lo intenta.
โอ้โห เชี่ยบานนี่หวะ
Con tablas en el marcador.
บราฮิมเดีย
Pero vamos a ver, ¿cuántas veces hemos visto que se produzca así el tanto del empate?
โจนาธา นเดวิด
¿Cuántas? Todo el trabajo en ataque.
โจนาธาน เดวิดอุ้ยพลิกยิงบ่ได้เลยโจนาธาน เดวิดโอ้โหเรียบร้อยลูกที่สองมาแล้วครับบานยิงโอ้โหยากยิงนิ่งโคตรนิ่งเลย
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
สองแพ็คของเฮามาแพ็คนี้ก่อนการ์ดม่วงกันก่อนสามวิหนึ่งสองสามโอ้โหมันไม่นี่บ่นี่ ปอโต้ที่พวกมีนายอีกโอ้ยโอตาวิโอมาเสริมเกมฮับมันวะเกมฮับมันหัวอะไรไปครับปาโบดีปาละดีปาละคอดีปาละดีปาละมาใช่วะอีมีเนมิโนะเฮ้ยสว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 ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคเป็นมีมามีนามิโนะแล้วเอาตัวเวีย
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
ตาวิโอไปเล่นเซนเตอร์แล้วก็ปีกขวาเป็นมินามิโนะเดี๋ยวทุกคนมินามิโนะแมนสไตล์เป็นโฮเพเยอร์ทุกคนส่วนสไตล์เป็น The Destroyer สามแพ็คที่เราจะต้องเปิดขอรวดเดียวคลิปมันจะยาวเกินไป
A la altura de su reputación como uno de los estadios más ruidosos del mundo del fútbol.
หายละ ชิบหายละอุ้ยเกือบโอตาวิ โอสวยงาม
La gente se está dejando la piel para cantar al unísono.
คาเมล่าแมน โอ้ยสัตว์เอ้ยมึงส่งบานเฮี้ยงนี่คาเมล่า เนี่ยโอ้โหคมเดียววะนี่มา
อย่าทำอย่างนี้
ยอมมันยอมมันเออมันฟันบอลลาฮวิดแม่งทางฟันได้ทางนั้น แม่งโคตรเฮี้ย
No ha sido lo bastante decisivo, ¿eh? Y dudo que vayan a gozar de muchas más ocasiones como esa. Entonces vale aprovechar.
เฮ้ยส่งให้นี่ต้องฟักคาเมล่าเอ้ยสัตว์
Que se lo merece, la tajada es bárbara, bárbara.
ทางเดวิดให้
La recibe. ¡Atención!
บอลลาฮวิด
Consigue salir. La controla y tiene espacio. La pone.
โจนาธาน เดวิด
¡Atención con el disparo!
ไอสัตว์เอา ไอ้ คาเมล่า โอ้โหไอ้สัตว์ เอ้ยคาเมล่าต่อยบอล ส่งบาทเนี่ยอย่างนี้โจนาธานเดวิดยิงลูกนี้ขอโอ้โห ตัวยิงไม่เยอะแทบเกมนี้
El árbitro da por
เสียอีกยิงบ่ได้อีกโอ้มาเกมนี้เราต้องแก้มือจากเสียเกมแล้วนี้โอ้โห
Están en las gradas.
อย่าบอกนะ เอาอีกแล้วโอ้ยฟังตรงข้ามนิดซ้ายแบบโอ้ย
Le han robado el esférico. Pase a la banda izquierda. Parece un buen balón. Y la recibe de
โจนาธานเดวิดยิงเลยโอ้โหมาแล้วครับมาเลยมาดิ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 
Eso es lo que tienen que hacer.
มาละ คอนทวิต
David.
เนมิโนะไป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 
Consigue salir. Menudo.
ร้อยลูกนี้โอ้ยสวย ลูกที่สอง
ใจสุขีด
เฮ้ยอย่าออกเลยจ้านะหลู จะว่ามึงออกอีกไอ้เหี้ย อย่าออกดิจานอย่าออกกูขออะไรอย่าออกไอ้เหี้ย โยกโยกฮัลโหลมาดีกรรมกรฮัลโหลกรรมกรกรรมกรโอ้ยออกดี เฮ้ย
La juega en largo.
วิเวลาทดก่อน ทดเวลาบาดเจ็บได้บ่เอ้ยชิบหายแล้วจอร์แดนซันโซ
Un balón maravilloso.
สวย
Recibe el balón. A ver qué inventa ahora. Ahí va el remate.
เฮียเบิร์ดซ่าเบิร์ดซ่าไอ้เหี้ยมัน ได้แต่ลูกโอ้โหลูกหนึ่งบ่ได้วางแพ็กสุดท้ายนะ
La pone en busca de un rematador. Había mirado varias veces su reloj, pero ahora acaba de pitar. El técnico estará feliz.
โอ้ได้ได้ สองลูกจบจัด
Han dado una auténtica lección de
เซ็งเว้ย เอาลืมเบิ่งเลยลืมเบิ่งเลยแพ็คเขียวเหลือหนึ่งแล้วก็แพ็คการ์ดม่วงก็เหลือหนึ่งเด้อทุกคนเด้อลืมเลยลืมเลยสองแพ็คของเฮาลืมจากแพ็คไหนก่อนมาแพ็คการ์ดม่วงก่อนนี่ขอตัวนี้ยาเฮดฟูมาริดขาดแต่ผู้รักษาประตูเท่านั้นมาไม่ต้องง้อยาว เสียเวลาแล้วคลิปนี้เนี่ยเป็นชั่วโมง <laughs> อยากเล่นมาจากเกมอยู่นี่ อันนี้ดูนี่ลาลิก้าสุดข่าวมา สวย ว้าว มาแล้วฟูมาริดเรียบร้อยแล้วฟูมาริดของเขาผู้รักษาประตูอันเดรูนินพอแล้วมา สุดท้ายแล้วไปครับ ลาฟิดาไอสัตว์เอ้ยข้ามข้ามไอ้เนี้ยลาฟาซินวาไอ้เหี้ยโอ้ยเนาะเนาะเนาะ เอี่ยงกันปะโอเคเป็นยังไงทุกคนกับคลิปนี้ก็จะถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ทุกคนฝากกดไลค์กันหลายๆนะทุกคนเนาะฝากเป็นกำลังใจให้แน่หนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจเด้อทุกคนเด้อเจอกันคลิปหน้าอยากให้เฮ็ดคลิปแนวใดเกี่ยวกับเกมนี้กับพิมพ์บอกคอมเมนต์กันได้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สุดยอดโจนาธานคริสเตียนเดวิดจัดกันเลยทุกคนไพมีนะ โคตรตึงบอกไปเลยนี่